นี่คือ OPPO Reno8 Series ค่ะทุกคน สีเป็นไงคะวิบวับสุดๆนะ เขาได้ใช้เซ็นเซอร์กล้อง Sony เรียกว่าเป็น The Portrait Expert จริงหรือเปล่า จะมีโหมดปราบเซียนนะคะ นั่นก็คือ Night Portrait นี่คือ OPPO Reno8 Series ค่ะทุกคน รอบนี้เนี่ยเปิดตัวอย่างหรูหราเลยนะ เอาอกเอาใจผู้หญิงมากๆ เป็นไง ถือแล้วดูมีความเป็นเจ้าหญิงสุดๆเลยค่ะ มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน ก็จะมี Reno8 Z 5G Reno8 5G แล้วก็ Reno8 Pro 5G ค่ะ คือตั้งแต่ถือมาเนี่ยสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือเรื่องของสีและก็เรื่องของดีไซน์ค่ะ สีเป็นไงคะ วิบวับสุดๆนะในมือสีนี้นะคะ เป็น 2 สีใหม่ ตัวนี้ Reno8 5G เป็นสี Shimmer Gold ค่ะ ถ้ามองในมุมปกติจะเห็นออกเป็นสีแบบทองทองเหลือบๆชมพูอ่อนๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสีนี้เขาเล่นแสงด้วยแทบจะเป็นสีรุ้งเลยนะคะ ถ้าลองขยับดูนี้ค่ะเห็นไหม ส่วนตัวนี้นะคะคือ Reno8 Pro 5G สี Glaze Green ค่ะ เป็นเหมือนสีเขียวแบบสีเขียวหยก อมฟ้านิดๆ ดูพรีเมียม ทุกรุ่นจะมีสีดำออกมาคู่กันด้วยนะคะ สีดำนี้ก็จะดูแบบเท่เรียบหรูถูกใจคุณผู้ชายแน่นอนค่ะ จะเจ้าหญิงก็เจ้าหญิงไป จะเจ้าชายก็เจ้าชายไปค่ะ ความพิเศษของตัวเครื่องที่วิบวับได้แบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยคือเขามีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Oppo Glow ที่ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยระยิบระยับเป็นการเคลือบสีแบบด้านค่ะ เห็นไหมจะเคลือบสีด้านๆให้มันมีประกายอยู่บริเวณฝาหลังนะคะ จริงๆต้องบอกว่าตัวนี้เป็นการพลิกโฉมดีไซน์ของ Reno Series เลยก็ว่าได้ เพราะว่าการดีไซน์รุ่นนี้เป็นการดีไซน์แบบเดียวกันกับตัวซีรีส์ flagship ของทาง OPPO เลยนะ คือตัวเครื่องเขาเนี่ย เป็นอันเดียวกันมากๆเลยอะโชว์ให้ดูเห็นไหมคะ มันไม่ได้มีหลายชิ้นเลยนะ คือแบบตัวเดียวกันเลยนะคะ ออกแบบมาด้วย Streamlined Unibody Design ค่ะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยนะคะ ดูไร้รอยต่อ แม้ตรงแบบขอบกล้องนะ ที่ดูนูนออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็ยังดูเนียนกริบเลยค่ะจะว่าไปแล้วถือว่าตัวนี้เป็นรุ่นแรกของ Oppo Reno Series เลยนะ ที่มีการรวมเอาแผงโมดูลกล้องตรงนี้กับฝาหลังอะค่ะ เอาไว้ด้วยกันแบบนี้ทำให้มันดูเป็นชิ้นส่วนเดียวกันเลยค่ะ ที่หลายคนน่าจะชอบก็คือจับไปแล้วค่ะ ไม่มีรอยนิ้วมือเลยค่ะ นี่ถูไปถูมาก็ไม่มีรอยนิ้วมือค่ะ อันนี้ทำให้เครื่องเนี่ยดูมีความสะอาดและก็น่าใช้ ตัวเครื่องนะคะเดี๋ยวซีโชว์ความสลิมให้ดูนะคะ นี่ด้านข้างเป็นไงคะ บางไหมจับถนัดมือเข้าไปอีกนะ เพราะว่ามันบางนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพามาดูไฮไลท์เด็ดนะของ OPPO Reno8 Series 5G นะเรื่องที่หลายคนสนใจดีกว่า นั่นก็คือ ฟีเจอร์กล้องค่ะ คือ OPPO เนี่ยเขาได้ใช้เซ็นเซอร์กล้องจากค่ายดังอย่าง Sony เป็น Dual Sony Flagship Sensor เลยทีเดียวค่ะ นี่เห็นไหมก็คือว่าง่ายๆอะค่ะ ใส่มาให้จัดเต็ม 2 กล้องทั้งหน้าหลังเลย กล้องหน้าความละเอียดนี่เลยค่ะ 32 ล้านพิกเซลกับเซ็นเซอร์ IMX709 และก็กล้องหลังมีทั้งหมด 3 ตัว กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะ เซ็นเซอร์เป็น IMX766 ค่ะ กล้อง Ultra Wide นะคะ และเล็กๆ ตรงนี้ นี่ อันนี้ คือกล้อง macro พูดแค่นี้อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพมันออก เดี๋ยวซีขอแบ่งเป็น 2 part part แรกก่อน part แรกคือช่วงกลางวัน part ที่ 2 คือช่วงกลางคืน ให้น้องๆ เนี่ยไปใช้กันให้เต็มที่ เรียกว่าเป็น The Portrait Expert จริงหรือเปล่าครั้งนี้ทำออกมาได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ดูภาพกันนะคะ แต่ขอบอกได้เลยว่า คือเขาทำออกมาได้สวยสะดุดตา พอสมควรเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มในส่วนของกลางวันกันก่อนนะคะ บางวันที่เราออกไปข้างนอกแสงเยอะๆ บางทีก็คือเยอะเกินไปจนมันย้อนแสงเลยด้วยซ้ำ ตัวเนี้ย OPPO จะช่วยคุณได้ยังไงบ้าง เรื่องของการถ่ายภาพบุคคลนะคะ อัจฉริยะถ่ายย้อนแสงได้แบบภาพไม่ขาว ภาพไม่ได้ดูสว่างจ้า แน่นอนว่าง่ายๆ คือคุณกดไปแชะเดียวอะไม่ต้องกังวลเลยว่ารูปจะสวยหรือไม่สวย เพราะตัวเนี้ยเขาถ่ายรูปคนออกมาแล้ว ให้ดูสวยเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ คือชอบในความแบบมันดูสวยนัวๆ แล้วก็ดูแบบคมชัดไปด้วยอะค่ะ เทคโนโลยีที่ทำให้มันคมชัดก็คือ All Pixel Omnidirectional PDAF พอบวกกับ HDR น่ะสีก็จะยิ่งดูแน่นเข้าไปอีกแม่อัดเทคโนโลยีมาในทุกฟีเจอร์แบบนี้ไม่ดีก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะค่ะ นี่เห็นไหมธรรมชาติหน้าจริงก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ไม่ได้ดูแบบดีกว่าตัวจริงมากนักหรอก พูดความจริงกันเลยก็คือว่าดูดีกว่าตัวจริงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ย้อนแสงเนี่ยก็ทำได้ดีถูกใจไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นซีจะสามารถแชะตัวเองได้ในทุกๆสภาพแสงที่ซีต้องการค่ะ ไม่ต้องใช้สมองคิดเลยค่ะ ส่วนตอนกลางคืนค่ะจะมีโหมดปรับสีนะคะ นั่นก็คือ Night Portrait โดดเด่นสุดๆ คือการลด noise เปลี่ยนสีดำให้ดำสนิทมีมิติคมชัดขึ้น นอกจากนี้เขายังเพิ่มลูกเล่นของแสงและสีที่ดีขึ้น ก็จะสะดุดตาแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์ในภาพ ถือว่าตัวธรรมดานะอย่าง Reno8 5G ตัวนี้นะคะ ก็ทำได้ดีมากในเรื่องของ Night Portrait โอเคเลยค่ะ คมชัดขึ้น สีสวยจริงค่ะ และก็ดูสวยได้ในทุกสภาพแสงอย่างที่เขาเคลมค่ะ ในส่วนของวิดีโอก็ทำได้นะUltra Night Video ก็ทำได้ วิดีโอกลางคืนเนี่ยก็จะมีสีสันที่สดใสคมชัดทุกสภาพแสงมากยิ่งขึ้น เหมือนกับภาพถ่ายด้วยค่ะ แน่ๆมาตัว Pro กันบ้างดีกว่า รุ่น Pro ตัวนี้ก็ต้องควักท่าไม้ตายออกมาสิคะ Pro ก็ต้องทำงานแบบ Pro ค่ะ ซึ่งเขาใช้พลังจากชิป MariSilicon X เป็นชิปเซ็ตที่จัดการเรื่องของภาพ แล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอเฉพาะของ OPPO เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิดีโอตัวนี้จะสามารถ unlock ในการถ่าย 4K สบายๆเลยค่ะ แล้วก็คุณจะเห็นรายละเอียดต่างๆ ที่อยู่ในวิดีโอค่อนข้างชัดเลย ที่เห็นภาพเนียนสวยขนาดนี้นะคะ ก็เป็นพลังของ AI Portrait Retouching ด้วยก็คือซอฟต์แวร์ก็ต้องโอเคด้วย รู้จักหน้าเราเป็นอย่างดีคือตรงไหนตาหูจมูกปากคิ้วสิวรอยเหี่ยวตีนกา ฝาฝ้ากระริ้วรอย โอ้โห มาครบเลยค่ะ ให้มาได้อย่างนี้ รู้ทุกจุดบนใบหน้าเรามากกว่า 193 จุดซียังไม่รู้เลยหน้าเรามี 193 จุด แชะเดียวสีสวยสดใสแล้วก็ดูแล้วเป็นธรรมชาติเลยค่ะ นี่นึกว่าโฆษณาครีมทาผิว หน้าชัดดังเบลอเป็นไงคะ เห็นไหมซีซูมด้านข้างสีนี้มันชัดมันมี bokeh flare portrait นะคะ หรือถ้าคุณจะเซลฟี่ สวยกว่านี้ก็ไม่ใช่คนแล้วล่ะค่ะ นี่คือ HDR selfie นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้แสงกำลังขึ้นเลยพระอาทิตย์ ดังนั้นซีขอสรุปนิดนึงว่าสเปคในรุ่น Pro ก็จะใช้ชิปที่เหนือกว่า Reno8 ตัวธรรมดานะคะ ด้วยชิป SoC ที่ประมวลผลแรงนะคะ ควบคู่ไปกับ MariSilicon X Imaging NPU ของ OPPO ซึ่งตัว Pro ก็จะทำงานได้ดีแบบเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างสวย ซึ่งในขณะเดียวกันก็จะไม่กินแบตตอนใช้งานก็จะประหยัดพลังงานด้วย ส่วนรุ่น OPPO Reno8 5G นะคะ ก็ทำได้ไม่แพ้กันค่ะ นอกเหนือจากเรื่องดีไซน์แล้วก็เรื่องของกล้องเนี้ยนะคะ ในส่วนของสเปค มาดูกันว่า 2 รุ่นนี้มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง เอาอย่างแรกเลยนะ อย่างแรกเลยก็คือหน้าจอทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ จะเป็นจอ AMOLED แบบ Full HD ค่ะ ต่างกันแค่ขนาดกับค่าความสว่างค่ะ รุ่นธรรมดา 6.4 นิ้ว ความสว่างสูงสุด 800 นิต ส่วนรุ่น Pro ตัวนี้ 6.7 นิ้ว ความสว่าง 950 นิตเลยค่ะ จอก็จะใหญ่จุใจเต็มตานะคะ แล้วก็ยังสามารถสแกนนิ้วใต้จอได้เหมือนเดิมค่ะ มาดูเรื่องของเทคโนโลยีที่จัดเต็มสุดๆ กับ Ultra Vision Engine ค่ะ อันนี้จะเป็นการปรับภาพให้คมชัดภาพสวย ถ้าดู YouTube หรือว่าเล่น Instagram ถือจอแนวนอนแบบนี้เนี่ย จอก็จะดูแบบกว้างเต็มตามากเลยนะคะ ก็จะได้อรรถรสค่ะ ก็โอเคนะสำหรับซีซีคิดว่าโหมดที่สำคัญสำหรับซีก็คือจ้องจอนานๆ ตาต้องไม่ค่อยล้ามากนะคะ เพราะว่าดูจอกันตลอดทั้งวันเลยอะ Oppo Reno8 Series เนี่ยจะมีการรับรองมาจาก SGS ซึ่งตัวจอจะลดแสงสีฟ้าที่ทำลายสายตาเราลงไปกว่า 12.5% เพราะฉะนั้นจอนี้จะช่วยถนอมสายตาขณะใช้งาน ก็จะเล่นอย่างสบายใจมากขึ้น แต่อย่าจ้องนานอยู่ดีนะ เดี๋ยวคนข้างๆเขาจะเหงาค่ะอ้าวไม่ใช่ตาเสียหรอ เรื่องที่ 2 คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่เป็นจุดเด่นของ OPPO เนี่ยเขาได้ทำออกมาตอบโจทย์ในการใช้งานที่ตรงสเปค ยิ่งแบรนด์จีนเนี่ยเน้นสุดๆ คือเรื่องของแบตเตอรี่ ดังนั้นไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ รุ่นนี้ใส่แบตค่อนข้างก้อนโตขึ้นมานะคะ ก็คือ 4,500 มิลลิแอมชาร์จไวแบบ 80 วัตต์ SuperVOOC OPPO ยังพัฒนาแบตเตอรี่ Health Engine นะคะ เฉพาะของ OPPO ด้วยเป็นการลดปัญหาแบตเสื่อม ชาร์จได้สูงสุด 1,600 รอบเลยค่ะ ตัวเลขนี้ก็จะคุ้นๆนิดนึงนะคะกับสมาร์ทโฟนผู้พี่ผู้น้องของเขา ตัวนี้จะสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่ามากกว่ารุ่นเก่าถึง 16.8% Super Conductive VC หรือ Vapor Chamber Liquid ค่ะ ถึงแม้ได้แบตมาเท่ากันนะ แต่สิ่งที่ต่างกันนิดนึงคือเวลาในการชาร์จเต็มค่ะ ชาร์จเร็วเต็มร้อยรุ่นธรรมดาตัวนี้ใช้ 28 นาทีคือเกือบครึ่งชั่วโมง รุ่น Pro ใช้ 31 นาที แล้ว 2 รุ่นระหว่างธรรมดากับ Pro มีอะไรที่ต่างกันบ้าง อย่างแรกสิว่าเป็นเรื่องของความไหลลื่นค่ะ ตัวธรรมดาตัวนี้นะคะ refresh rate จะอยู่ที่ 90 Hz ตัว Pro ตัวนี้ค่า refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ 120 Hz ค่ะ ตัวธรรมดานี้ Oppo Reno 8 5G จะใช้ชิปเซ็ต Dimensity 1300 ซึ่งพอซีรีส์นี้ได้มีการอัปเกรดรองรับ 5G แล้วตอบโจทย์คนยุคนี้แล้วทำให้การเชื่อมต่อพวกแอปเกม หรือว่าการทำพวก live streaming ต่างๆเนี่ยจะรวดเร็วแล้วก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของเรื่องประสิทธิภาพการทำงานเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจ OPPO มีการอัพ CPU ขึ้นไปนะคะถึง 40% ที่ RAM 8 ROM 256 ค่ะ ส่วนรุ่น Pro นี่ก็จะใช้ชิปเซ็ตรุ่นท็อปอย่าง Dimensity 8100 Max ซึ่ง 2 รุ่นนี้เป็น Android 12 นะคะ ครอบด้วย Color OS ค่ะ ซึ่งเป็น Color OS 12.1 ก็จะมีการอัปเกรดเรื่องของระบบความปลอดภัยของตัวเครื่อง ลืมที่รีวิวข้างต้นไปหมดแล้วสินะ <laughs> จริงๆ มันมีฟีเจอร์เก๋ๆนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ใช้งานบ่อย เช่น Air Gesture การควบคุมระยะไกลแม้ตอนมือเลอะทำอาหารอยู่ทำขนมอยู่ ก็เลื่อนจอได้อันนี้น่ารักเลิศเลยค่ะ แล้วก็มีพวก Omoji ด้วย Omoji ซึ่งปีนี้นะคะ OPPO ได้มีการจับมือร่วมกันเป็น partner UEFA Champions League ด้วย เป็นการยกระดับภาพและวิดีโอให้แฟนบอลดียิ่งขึ้นไปอีก ปิดท้ายกันที่เรื่องของราคากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแหมเปิดมาแบบสเปคนั่นสเปคนี่ดีเหลือเกินนะคะ ราคาจะเป็นยังไง ตัว Oppo Reno 5G อยู่ที่ 19,990 บาทค่ะ เอ้ยราคาโอเค มีให้เลือก 2 สีคือ Shimmer Gold ตัวนี้ที่ซีถืออยู่ แล้วก็สีดำ Shimmer Black ค่ะ ส่วนรุ่น Pro ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 27,990 ค่อนข้างโดดต่างกันพอสมควร มี 2 สีค่ะ คือสี Glaze Green แบบนี้เลย และก็สีดำ Glaze Black จองได้แล้วที่เว็บไซต์ OPPO เลย คือถ้าใครสนใจเนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึง 18 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะ เขากระซิบมาด้วยว่าเขามีของแถมเยอะเลยนะคะ จองปุ๊บได้ของแถมปั๊บ แต่ที่เด็ดคือนี่เลยค่ะ Oppo Enco Buds 2 ค่ะ ได้ไปเลย 1,299 บาท ก็เข้าไปจองในที่หน้าเว็บที่ซีขึ้นให้นี้นะ เอาจริงๆ คนบอกว่ารุ่นธรรมดากับรุ่น Pro โอ้โห ราคาต่างกันเยอะ แต่ว่าสเปคดูแล้วไม่ค่อยต่างกันเลย ถือว่ารอบนี้จะว่าไปมันเหมือนกับเอาสเปค flagship มาอยู่ในซีรีส์ของ Reno ตัวย่อยๆ ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้มือถือที่แบบ top spec ที่สุดตลอดเวลา เอาที่ตอบโจทย์การใช้งานประจำวันทุกๆวันของคุณค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว ceemeagain และกด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะ ถ่ายรูปตัวเองต่อ